มีข่าวเด็ดจะมาบอก
ข่าวเด็ดอะไรก็รีบเล่ามา อัวลงไม่ค่อยดี
วันนี้ฉันแอบสะกดตามรอยไอ้ไซมา มันกับคุณพลอยไปสืบเรื่องเจ้าของบ่อนที่เราไปเล่นกันมา
เล่ามาให้หมด
เฮียใจเย็นก่อนนะ ก็มันก็ไปไล่ถามชาวบ้านแถวนั้นน่ะว่ารู้จักคนชื่อแผนไหม ว่าเขามีลูกไหม มีเมียไหมอ๋อ ฉันเพิ่งรู้นะ ว่าแม่เฮียน่ะเคยเป็นแฟนเก่ากับเจ้าของบ่อนมาก่อน
ไอ้ตี
เฮีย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 อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันแค่บอกเฉยๆเฮียจะโกรธฉันทำไมเนี่ย
หรือห้ามพูดเรื่องนี้ให้ใครได้ยินเป็นอันขาดเลยนะไอ้ตีไม่งั้นอัวเอาหรือตาย
ครับเฮีย
จริงๆไอ้เรื่องที่ลือเล่าเนี่ย ม้าอัวเล่าให้ฟังหมดแล้ว แต่ไอ้ไซมันคงตั้งใจให้ป้ากับม้าอัว ทะเลาะกัน
อ๋อ เออเฮีย ว่าแต่ ฉันเนี่ยแอบโดดงานเพื่อไปสืบข่าวมาให้เฮียพอจะมี
เฮ้ยติดไว้ก่อนวันนี้อัวเสีย
เฮีย เงินก็ไม่ได้ หลาก็ไม่อยู่
แล้วไอ้ตีพูดอะไรอีก
ก็ เท่าที่อัวบอกมานั่นแหละแต่หมาอย่าไปสนใจเลยยังไงมันก็ไม่เอาไปพูดต่อหรอก
สารแหน่จริงนะไอ้ใส ต่อไปคุณต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ลือก็เหมือนกันเข้าใจไหม
ม้า ม้ามีเงินให้อัวไปใช้หนี้พ่อไหมอะ
ใช่นี่ นี่อย่าบอกนะ ว่าลือไปเล่นในบ่อนพ่อลือแล้วเสียตังค์
อ่าก็ ก็เขาชวนเล่นน่ะม้าทีแรกอัวก็นึกว่าเล่นฟรีแต่ที่ไหนได้มันก็ต้อง เสียเงินน่ะ นะม้าช่วยอัวหน่อยนะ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 
โอ้ยอัวไม่มีหรอก อัวก็ให้พ่อลือน่ะยืมไปขยายบ่อนจนหมดเนื้อหมดตัวเนี่ย
แต่พ่อบอกว่าให้อัวไปขโมยทองของอากงอาม่า สองคนนั้นมีตั้งเยอะ ถ้าเกิดว่ามันหายไปนิดนิดหน่อยหน่อย เขาคงไม่รู้หรอก
อืม ก็จริง แต่ว่าตอนเนี้ย นางหง มันย้ายไปนอนห้องอากงอาม่า มันก็คงจะกลัวว่าแกจะไปทำอะไรมันอีก เดี๋ยวอัวจะช่วยลือเอง
จะมีกันและกัน แม้ ต้องเจออะไรจะ ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ